สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องปองปายบัดสุขุสุคนพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวหมีคือเก่าคือเดิมมื้อนี้บ่าวหมีมีโอกาสได้มานาแต่เช้าพี่น้อง มาพอดีเห็น เห็นเขาเจ้ากำลังสิมาติดกระจกให้พอดีพี่น้องเนาะอุตส่าห์รอคอยมาตั้งหลายมื้อมาเบิ่งน้ำกันว่ามื้อนี้ว่าสิติดได้บ่รถเขารถกระจกเขาเจ้าหังก็มาฮอดพี่น้องสิมาติดตั้งให้มื้อนี้แต่ว่าคนละเจ้ากับมื้อนั้นอ่ะ เจ้าที่มาติดให้ข้างก่อนที่ว่าติดบ่ได้อ่ะเขาเจ้าบ่ได้มาเนาะแต่เพิ่นจ้างเจ้าใหม่มาแทน เดี๋ยวมาเบิ่งมาลุ้นน้ำกันว่าสิติดได้หรือติดบ่ได้จังใดก็มาเบิ่งน้ำกันช่วงนี้อีกอย่างก็ช่วงเข้าช่วงฤดูฝนพี่น้องเนาะคันบ่ติดก็บ่ได้ หลายคนก็แนะนำมาว่า ให้เอาสังกะสีมาปิดไว้
ตัดมาโลดมันเสียดิ
อันนี้คือประตู
ไล่เมื่อคนนึงแล้ว
อันนี้คือกรอบกระจก เจ้าเซ
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะก็ตื่นเจ้าค่ะ
เจ้าของบ้านทั้งกระตื่น
น้ำจะไปท่วมบ้านแล้ว
หลายคนหลายคนแนะนำมาว่าให้เอาสังกะสีมาปิดไว้ฝนมันสาด
แม่ยังคิดม้อยคิดมั่งอยู่โอ้ยฝนสิตกฝนสิตกตกยามใดละถ่วมบ่แทน
โอ้ยอยากติดบ่อยากมาติดกะยาเถาะเงินเฮาก็สิบ่จ่าย <laughs> ว่าไปพี่น้อง
อันนี้ที่เป็นเจ้าไม้พี่น้องที่เป็นเจ้าไม้ค่ะ
เจ้าเก่าบ่กล้ามาหาอำมาลาแล้ว
ไล่มือจ้าก็ไม่ได้โหดไล่ดอกเนาะโอ้ยทำพี่พี่น้องเอาน้อยๆมาใส่อันหน้าต่างบักใหญ่ๆเนี่ยฝนตกก็สิไปอยู่ใส่แบบนี้เนาะ
วิธีการแก้ไขพี่น้อง ที่มีปัญหากันที่ติดกระจกบ่ได้เพราะว่ามันน้อยเกินไปซ่องไอ้เขาเจ้าตัดขอบ
แม่ พี่น้องก็ต้องเข้าใจด้วยจ้า
กระจกมันน้อยเกินไป
แม่นคืออยู่ไทยนะเขาเจ้ามาตัดหนางานเลยนะกระจก
แม่นอันนี้นะห้อง
อันนี้ตัดเพิ่นตัดมาเลยจ้าพอดีพอดีกันเอาก็
พอดีบ่พอดีก็สิใส่ให้
งวดก่อนนะพอดีบ่พอดีก็สิไปยัดใส่หายบ่ได้นะคะไล่เมื่อจ้า
การแก้ไขปัญหาคือเฮาบ่อยากเสียเงินตัดกระจกใหม่ก็ให้เขาเจ้าสาบออกมามันห่างบ่ได้นิดหน่อยเนาะเจ้บ่แม่นเกือบสองเซนพุ่นบ่
สิเว้านางวัดนางนี่เป็นคนมันเบิ่งพี่พี่น้องข้างละนิ้วอ่ะ
สองข้าง แต่ว่าอันนี้เพิ่นสาบใหม่ก็เลยแก้ปัญหาบอกว่าบ่อยากเฮาก็บ่อยากเสียเงิน
แม่น แม่น
ซื้อกระจกใหม่ตั้งหมื่นเก้าเนาะเพิ่นก็บ่อยากเสียเงินคือกัน
เพิ่นก็เลยมาสาบให้ใหม่
ก็เลยแนะนำให้เพิ่นว่า
สาบออกมาใหม่
มาสาบออกมาข้างละนิ้วครึ่งพี่น้อง
ตอนแรกเพิ่นว่าให้
ไอ้ด้านนี้ก็นิ้วครึ่ง
สิเว้าตอนแรกเพิ่นมาให้เขาเจ้าติดโลดเสียปูนมาโปะน้ำหลังว้ายฉันว่าเออเบิดเมื่อเบิดแห้งเบิดเสร็จมาหอดนี่เสี่ยวยังมาใส่ให้กันว่าไปเนาะโอ้สั่งเว้า
อย่าว่าเถาะขนาดยิงน็อตนี่มันยังบ่ถึงเลยพี่น้องมัน
นี่ยังบ่ถึงพี่น้อง
มันห่างแล้วบัดนี้มันห่างแบบว่าห่างตั้งเกือบสองข้อมืออะ
ไอ้มันเข่าตะป่ายมันเลย
เออแล้วว่าลมพัดมันสิบ่โงยตึมบ่
เนาะ
อืม
เฮ็ดบ้านก็บ่ได้เฮ็ดดูเฮ็ดดันเฮ็ดซุมื้อเนาะพี่น้องชีวิตหนึงก็สิเฮ็ดอยู่เทื่อหนึง
อืมอย่างน้อยก็เอาดีแน่จักหน่อยมื้อนั้นน่ะเขาเจ้ามาติดให้น่ะก็คือยิงน็อตเรียบร้อยเด้อพี่น้องยิงน็อตนี่แต่ว่ามันมันเข้าแค่หน่อยเดียวปลายน็อตน่ะมันบ่แน่นเนาะสิให้โปะมันก็โปะบ่ได้เพราะมันห่างเกือบข้างละสองเซนพุ่นน่ะเจอำมาลาเลยไล่กลับให้ไปตัดกระจกมาใส่ใหม่แต่เพิ่นว่าเพิ่นบ่มาอ่ะบ่มาก็เรื่องของมัน <laughs> เนาะแล้วเพิ่นว่าอยากมาขอเงินนั่นซื้อกระจกใส่ใหม่ตัดใส่ใหม่เอาเฮาก็บ่อยากจกอีกเสียรอบสองเนาะเพิ่นก็บ่อยากจกเพิ่นว่าเพิ่นนั่นขาดทุนเอาเฮาก็ขาดทุนคือกันก็เลยแก้ไขปัญหาด้วยการให้เขาเจ้าน่ะสร้างเขาเจ้าน่ะมาสาบออกมาข้างละเกือบสองเซนเพราะมันห่างมาทั้งสองข้างก็คือความผิดพลาดของเขาเจ้าเองที่เขาเจ้าวัดหน้างานไปส่งทางกระจกมาใส่ให้มันก็มันหน่อยนะว่าง่ายๆคือบ่ได้มาตัดกระจกหน้างานเนาะมันก็เลยผิดพลาดก็บ่ว่ากันเนาะอันนี้คือมันบ่แม่นความผิดพลาดของทางเจ้าของบ้านอันนั้นคือความผิดพลาดของอันสร้างเพิ่นเองเนาะก็เพิ่นก็ต้องแก้ไขเพิ่นเองก็ต้องมาแก้ไขใหม่แล้วก็เอากระจกมาใส่ให้ใหม่เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่เอามาใส่ให้เราก็จะไม่จ่ายตังค์ส่วนที่เหลือนะเพราะว่าเงินเฮาก็มีเพียบพร้อมเตรียมไว้ให้อยู่แล้วเฮ็ดแล้วมื้อใดก็จ่ายมื้อนั้นเนาะคันแล้วมื้อนี้ก็จ่ายมื้อนี้ถ้าเกิดว่าบ่แล้วหรือว่าใส่ให้บ่ได้มื้อนี้ก็บ่จ่ายคือเก่า <laughs> เว้าไปว่าสิว่าเจ้าของบ้านโหดร้ายบ่แม่นพี่น้องเนาะก็ตามที่เฮาตกลงกันเว้ากันตั้งแต่ครั้งแรกว่าราคาเท่าใดอิหยังแน่จังใดเนาะก็ต้องตามนั่นทั้งหมดปัญหาที่เกิดขึ้นนะมันเป็นความผิดพลาดของสร้างเพิ่นเองมันบ่เกี่ยวกับเจ้าของบ้านเพราะเขาเจ้าเป็นคนเฮ็ดเองวัดเองแทกเองทั้งหมดเนาะ แต่ว่ามาเบิ่งมื้อนี้ว่าหลังจากที่ติดกระจกแล้วมันสิได้บ่เป๊ะบ่แต่กระจกก็น่าสิเป็นอันเก่านะบ่มีว่าเพราะว่าบ่มีบอกว่าถ้าเพิ่นบ่อยากควักกระเป๋าเจ้าของไปตัดกระจกใหม่ก็คือให้ไปเอากระจกอันเก่าที่เขามาใส่ครั้งที่แล้วนะใส่บ่ได้เอากลับมาใส่คือเก่าเพราะว่ามีการจ่ายเขาทั้งนั้นก็มีการจ่ายเงินไปแล้วเรียบร้อยเนาะก็เลยให้มาแก้ไขปัญหาการสาบหม่องใส่กระจกออกมาอีกข้างละเกือบสองเซนเพื่อสิเอากระจกอันเก่าออกเอามาใส่ถ้าไปสั่งตัดใหม่ก็ตั้งหลายพี่น้องเกือบสองหมื่นพุ่นน่ะถ้าเป็นเจ้าของบ้านก็ไปสิไปยอมสิมาเสียสองรอบมันเป็นความผิดพลาดของเขาเจ้าเองถ้าเป็นสร้างเองเพื่อนก็บ่อยากควักกระเป๋าคือกันบ่อยากขาดทุนต้องมาจกกระเป๋าเจ้าของก็เลยแก้ปัญหาเอากระจกอันเก่ามาใส่บ่มีแนะนำเพิ่นว่าจังซั่นแล้วก็ให้มาสาบอันนี้เพิ่มออกมาใหม่เนาะเพิ่นก็สิมาติดตั้งแต่ว่าเจ้าเจ้าของสร้างเพิ่นมาเบิ่งเองพี่น้องมื้อนี้เด้นะรถคันสีขาวที่หน้าเถียงอ่ะเพิ่นมาเบิ่งเองมื้อนี้มื้อนั้นน่ะสาเหตุที่มันผิดพลาดส่วนหนึ่งคือเพิ่นบ่ได้มาเบิ่งเองมีแต่แค่โทรสั่งให้เขาเจ้ามาเฮ็ดให้พอมาใส่บ่ได้แล้วก็สิมาโทษทั้งเจ้าของบ้านมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะเขาเจ้าบ่ได้มาเบิ่งเองว่ามันผิดพลาดตรงใดแก้ไขปานใดแน่ก็เพิ่นมาเบิ่งอันหน้างานเองนำมื้อนี้แล้วก็
ตั้งเม็ดมัน
อันนี้ก็ประตูก็สิใส่กระจกขอบก็สิใส่กระจกพี่น้องซ่องที่เฮาวางไว้ใส่กระจกทั้งเบิด
ที่บอกข้างไหน เอาสิครับ ซื้อน้อยได้สิมันต้องได้ใส่อยู่ในตัวคุณ
ขึ้นบ้านมาก็ตั้งหลายอาทิตย์เนาะคิดว่าเขาเจ้าสิมาติดตั้งแต่บ่ทันได้ขึ้นบ้านเพราะว่าตอนนั้นน่ะมารอว่าให้เขาเจ้าปูกระเบื้องแล้วจังสิติดดัดกระจกให้ว่าซั่นติดแล้วเป็นอาทิตย์ก็ยังบ่จะมาติดให้อยู่เนาะแต่ดีแต่ช่วงนี้ฝนบ่ตกมันก็เลยอันนั้นอันช่วงอันฝนตกอันช่วงแห้งๆช่วงนั้นโอ้ยเอามาล่าอันมาตักน้ำออกจากห้อง
เอาสบาย น้อง สุดยั่ว สุด สุด สุดยั่วซ่า
อ้าว
นางแผนดีนะ
สิมาอยู่ไอ้เจ้ อันเขามีอารมณ์นำอยู่บ่ พี่น้องเบิ่งเอา ใส่สินขาดขาดกระโจมอกมาอยู่สร้างเขาเจ้ามีอารมณ์อยู่บ่ นางว่า นางหากระเตือนเนาะ บานประตูที่บ่มีใส่เนี่ยบ่มีใส่เลือกบานประตูพลาสติกพี่น้อง อันสีขาวๆที่เห็นอยู่นี่เป็นบานพลาสติก แต่ว่าสิแพงกว่าไม้เด้อพี่น้อง อันไม้น่ะแค่บานละพันห้าเองเนาะอยู่ทาง บ้านบ่มี สาเหตุที่บ่มีบ่ใส่ไม้ก็คือ บานประตูไม้น่ะมันหนักหลายกิโลอ่ะหนักแล้วมันทำให้ประตูน่ะ เอ่อเขาเอิ้นหยังล่ะ มันหนักแล้วมันสิ พอโดนๆไปแล้วมันสิตกลงมาถูพื้นน่ะนะ ถูกระเบื้องด้านล่างอ่ะ แต่ว่าบานประตูพลาสติกมันดีอย่างหนึ่งคือมันเบา เนาะมันเบา แต่ว่ามันสิเป็นเนื้อคล้ายๆเลียนแบบไม้พี่น้อง เป็นลายไม้สีขาวอ่ะ เนี่ย แต่ว่ามันทำความสะอาดง่าย เวลามันเปื้อนเฮาก็ เวลามันเลอะเฮาเอาผ้าชุบน้ำถูมันก็ออก อันนี้ อันนี้คือข้อดีของมันแต่มันสิแพง ราคากะ บาทละ สองพันแปดร้อย พี่น้องบ่ได้ถูกๆระหว่างอันบานประตูไม้กับบานพลาสติกนะมันห่างราคาห่างกันหลายเนาะ บานไม้อะ พันห้าร้อย อันนี้ สองพันแปดร้อย ห่างกันไปตั้งพันกว่าบาท ต่อไปก็ เอาสรุปแล้วเป็นบานใสหรือบานดำเจ้ อันนั้นบานมืดเด้อเขาว่า แม่นบ่
กระจกมันเป็นเป็นเป็น มันใสแบบ
เอา
กลาง ว่าไงนะคะ
สรุปแล้วมันเป็นอย่างเจ้มันดำหรือมัน
พี่น้องปานกลางบ่ดำบ่มืด
ใส
แม่น นางสั่งพอดีแบบว่าบ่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 แจ้งไปแล้วก็บ่ดำบ่ทึบไปนะเอาพอดีสลัว
แม่นบ่ คนแน่เบิ่งเขาว่ามันดำแม่นบ่
มันมันซ่อนกันหนาหลายมันก็เลยออกเป็นสีดำ
อืม ตอนแรกว่าเอาเป็นกระจกใสเนาะเพราะว่ามันสิได้แนมเห็นด้านนอกด้านใน เพราะเราใส่ผ้าม่านปิดอยู่แล้ว แต่มาเบิ่งว่ามันสิได้แบบตามเราสั่งบ่แต่ว่าเป็นคนละเจ้าที่
อยากอยากไหลเมือนจ้ะ
อ่า มาติดให้มื้อนั้นน่ะเพิ่นจ้างคนละเจ้ามาแทนเพราะว่าเจ้านั้น บ่ได้มา
ดอกทอง
อันนี้ก็สิเป็นห้องนอนเจอำมาลาพี่น้อง ห้องนอนนางกะ ถ้าเวลาฝนตกนางก็บ่ได้นอนตรงนี้ดอก นางสิไปนอนอยู่ห้องกลาง เพราะตรงนี้นะเวลาฝนตกมันก็ผ้าเหลือมผ้าห้องมันเห็นเบิด เพิ่นก็บ่ได้มานอนห้องนี้เพิ่นนอนห้องกลาง โต๊ะเครื่องสำอางเพิ่นเนาะ ถ้าเป็นไอ้มีกระจกก็สิดีฝนบ่ต้องสาดพอเวลาฝนมาน่ะเวลาลมแห้งๆอ่ะมันมาทางนี้อ่ะโดนเต็มๆน้ำเข้าเต็มๆเลยอันนี้มันสิเป็นห้องโถงห้องกว้างพี่น้องก็กว้างพอสมควรอยู่นางเอาพัดลมมาติดใส่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าบ่มีฝ้าเพดานหลายคนก็ถามอยู่ว่าอันบ้านบ่มีฝ้าเพดานบ่บ่ยังบ่ทันได้เฮ็ดแล้วก็บ่ทันมีพี่น้องสาเหตุที่บ่ทันได้เฮ็ดหรือว่าใส่อะหลังคามันรั่วหลังคามันรั่วนั่นเองเนาะหลังคามันรั่วก็เลยบ่ทันได้ใส่ฝ้าเพดาน
เฮ็ดให้ต่อมันสิพอตรง
อันนั้นแม่นอันผู้รับเหมาบ้านบ่มีนั่นแหละ
โควิด ทำไมกับพี่น้องได้ไปเอาเงินพี่น้องไป
ที่มาทำบ้านบ่มีอ่ะอืม
มาใกล้ก่อน
เอา
ก่อนจากนั้นจังมาเฮ็ดควร
ไปเฮ็ดงะ
น้องเพิ่นว่ายังสิมาเฮ็ดครัวให้อยู่เพิ่นว่านางว่าสิมาบ่มาถ้าบ่มาสิไปจ้างผู้ใหม่นางว่าเพิ่นน่ะมามันคาโควิดเพิ่นว่าไปซื้อของบ่ได้ต้องเข้าใจนะจ๊ะ
บ่ช่วงนี้นะเขาไอ้เมื่อวานนี่จุกข่อยเข้าเมืองอยู่โดนลัดหลายด้านแล้วก็ด้านนั้นอยู่ทางใหญ่เสียเงินพร้อมแล้วก็โดนตรวจพร้อม
โอ้เขาตรวจ แม่นเขาเอาแนวน้ำมันจี้หน้าผากพร้อมพี่น้อง
วัดอุณหภูมิพร้อม
เออ
เนาะก็ไปยากก็ตั้งแต่โควิดมาก็บ่เคยไปเทื่อไปเมื่อวานนี่ยากก็เข้าใจอยู่ไปสิเออเนี่ยสิเฮ็ดบ้านให้แล้วสิไปซื้อนั่นซื้อนี่มาใส่ก็ไปยากไปบ่ได้กำลังใส่ขอบคือสิบ่แล้วง่ายดอกพี่น้องก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงพอสมควรอันนี้ผ่านไปเกือบชั่วโมงยังบ่ทันได้ไปฮอดไสพี่น้องสังเกตเบิ่งแต่ว่าตัวนี้มันยังอยากห่างอยู่พี่น้องปกติมันสิเป็นไอ้ฝาครอบแม่นบ่เวลาครอบกับปูนเนี่ยมันสิเข้าติดเลยแล้วมันสิตอกแน่นแต่ว่านี่มันมันบ่เข้าถึงเนาะแสดงว่าปูนน่ะมันใหญ่กว่าอันนี้กว่าฝาครอบกระจกมันเลยบ่เข้าเวลายิงน็อตมันก็สิบ่เข้าเป็นตาสิบ่ดีเด้อพี่น้องขนาดว่ายิงน็อตแล้วนี่ยังนะยังกวยลงเลงลงเลงเนาะถ้าใส่กระจกนี่บ่ฮู้สิเป็นจังได แต่ว่าข้างเนี่ย เออมันติดอยู่มันเข่าขอบมันแน่น แต่ข้างเนี่ยมันบ่เข้า เนาะ รอลุ้นนำกันว่าหลังจากที่ใส่แล้วมันสิเป็นจังไดออกมาแบบใด เจ๊เจ้าคิดว่ามันสิอยู่อยู่บ่ฮะ
อาบน้ำแล้วเลยพี่น้องที่จริงนั่งก็ตื่นแต่ตีสี่พูนแต่นั่งบลุก
ลม
ตื่นมาพอได้ยินเสียงรถตืดตืดมาเอาซ่อมมาว่าเออรถกระจกเขาเจ้ามาใส่แสดงว่าเขามาแล้ว เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเขาก็เริ่มเริ่มเลิกเคอร์ฟิวแล้วเริ่มเริ่ม ยกเลิกล็อกดาวน์วันที่เก้าพุ่นละจ้ะ
โอ้ยอย่าสู้ว่ามันก็เลื่อนไปเรื่อยตอนแรกว่าวันที่เก้า
แม่หลายคนเขาเจ้าก็ว่า
เลื่อนไปที่เก้า พอวันที่เก้ามันก็เลื่อนไปคือเก้าแล้ว
มันมีหกสายพันธุ์ โควิดก็มีหกสายพันธุ์บอกเขาว่า
อืม
มันก็มาละสาม ไว้
มันเป็นตะบอยู่เจ๊จะเบิ่งอยู่ ปกติอันเนี้ยมันสิเป็นแบบข้างๆคือตัวยูนะมันครอบกับอันนี้แต่ว่าอันนี้นะมันปูนเนี่ยมันหนากว่า มันหนากว่าฝาครอบ มันเลยบ่เข้าร่อง
บัดบัดลมฝนมาได้สาน้ำสิบศาสตร์ครับบ่
บอกอันนี้บ่มีปัญหาแล้วเขาใส่ ซิลิโคนหยอดไอ้อันนั้น ว่าหมายถึงว่ามันบ่แน่นนะเข้าใจอยู่
มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นพี่ปูเพิ่นก็ว่า ใครแล่นเอาน้ำสีดเบิ่งเด้อเราอ่ะบัดฝนตกข้างห้องลมฝนมาน่ะน้ำสาดน่ะ
เอา
มันแก้ไขบ่ได้เด้อเราอ่ะ
ขนาดมุงหลังคาตอนมุงหลังคาคอยเว้าแล้วเจ้คอยบอกจะรับประกันบ่บ่ให้หัวเพื่อรับประกันเพื่อบ่หัวแน่นอนเขาว่าเฮ็ดแล้วแล้วน้ำคือเป็นสีดเบิ่งเด้อสิได้ฮู้เพิ่นรับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอฝนตกมาแค่นั้นแหละหัวปกเปกปกเปก
รับ รับประกันว่าหัว สุดท้ายว่ารับประกันว่าหัว
อันนี้ของบ่แน่นเนี่ย บ่เป็นตาสิอยู่เนี่ย ปกติมันสิครอบได้อันนี้มันสิครอบกับปูนแล้วมันสิยิงเข้าไปแล้วมันสิแน่นเลย
เออปกตินะอันนี้มันสิ
เออมันสิครอบแต่ว่าปูนเนี่ยมันสิหนากว่าหนากว่าฝาครอบมันน่ะ ฝาครอบกระจกอ่ะ แล้วมันไปยิงไปแล้วน็อตมันบ่บ่นั่นบัดนี้น็อตมันบ่ค่อย
เนาะ
มิดแล้วก็มันบ่แน่น ขนาดว่าอันนี้รับการแก้ไขแล้วพี่น้องมันยังบ่อันอันนี้ เนาะ ครั้งที่แล้วแห้งห้างขนาดแบบคางละเกือบสองเซนน่ะ มันแห้งกันนักกว่านี้แต่ว่าอันนี้ก็ยังแก้ไขแล้วยังมีปัญหาอยู่
บัลไลเขามาสาบใหม่บักคืออย่างนั้นเนาะ
สาบแบบ
เพราะถ้าถ้าแค่คนนี้เขาก็เสียเอาตัวนี้เข้าบ่ได้
นี่ก็
เพราะว่าเขาน่ะเฮ็ดองค์ประกอบมาเรียบร้อยไปแล้ว น่าจะมาตัดอยู่หน้างานนะโอเคมันจะเฮ็ดได้
แม่นแต่ว่าบ่ฮู้นะแต่ว่าเฮาก็เป็นครั้งแรกที่ว่าทำบ้านใช้กระจกนะเจ๊ก็เลยบ่ฮู้ว่า
เคยตัดแมน
เพราะว่าส่วนใหญ่เขาบอกว่าการตัดกระจกต้องมาตัดตรงที่หน้างาน
แมน
เวลาใส่มันสิได้เป๊ะเป๊ะ
องค์ประกอบของมันจะต้องมาแมนแมน
อันนี้นะสร้างแล้วไปตัดที่อื่นมาใส่แล้วมันอาจสิบ่เป๊ะนะมันก็อาจสิมีเพี้ยนบ่เห็นบ่ครั้งที่แล้วเนี่ยก็คือผิดพลาดแบบหนักแฮงขนาดว่ารับการแก้ไขก็ยังขนาดนี้ แต่ว่าก็บ่ฮู้คือกันเนาะว่าสิเป็นจังไดเพราะว่าเฮาก็บ่เคยใส่กระจกอะนะหลายคนหลายคนก็แนะนำนั่นนี่มา
พี่น้องคอมเมนต์มาสิคะว่า ตามหลักการที่เขาเจ้าเฮ็ดนี่เนาะว่ามาตรฐานส่ำใดเดี๋ยวถามมาเบิ่งพี่น้อง
ของเจ๊ข้างเทิงนะห่างแฮงอีหลีได้ห่างแฮงพุ่นน่ะ
แม่น
ข้างเทิงนะคือห่างแฮงขนาดประมาณ เกือบสองเซนพุ่นได้นั่นน่ะ
แม่น ส่วนรายจ่ายกะ เอาจังซี่เนาะ บ่ยังบ่ต้องจ่ายต้องรอให้มันผ่านปีหนึงก่อนว่ารับประกันได้ส่ำใด
เอา
นางสิอาเสียงอัดคลิปไว้ อยู่ว่าเออ
เอา ว่าไอตอนเขาเจ้าไม่เห็นให้ก็บอกว่าสิมาใส่แต่โดนพลาดไปเป็นเดือนยังบ่มาใส่ให้ เนาะถ้าเบิ่งตอนต่อไปพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ก็ผ่านไปเกือบชั่วโมงนึงก็ยังบ่ทันได้ไปใส่ฮอดใส่อยู่ บ้านนี่ยังบ่ทันแล้วพี่น้องก็ยังสิเฮ็ดไปเรื่อยๆขอบบัวด้านล่างขอบบัวพื้นเนี่ยเขาเจ้าว่าให้ใส่ขอบบัวเอาน้องก็ยังบ่ทันได้ใส่ รอติดตามตอนต่อไปพี่น้อง ว่าสิออกมาหน้าตาเป็นไง คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้พอกันคลิปหน้าอยู่ดีแม่งวัสกุสุคน
สบายดีสร้าง
อ้าวเจ๊
เจ้าไปเฮ็ดแต่ละบ้านก็เฮ็ดแบบนี้แม่นบ่
แม่น
เป็นรับประกัน
รับประกัน
ว่าน้ำบ่สาดบ่หยังเข้าไป โอเคนะ
กันเลยโอเค
รับประกัน
เอา
ถ้า โอเครับเรารับประกันว่าน้ำบ่สาดฝนตกของเฮามาก็น้ำบ่สาดนั่นบ่เข้าไปถ้ามันผิดพลาดถ้าน้ำเข้าไปเนี่ย มาแก้ไขอีก
บ่เจ๊จักว่าเพิ่นบอกว่ารับประกันมาน้ำสาดบ่จัก เฮ็ดมาหลายหม่องแล้วสาดสุหม่อง <laughs> หัวสุหม่อง
เคยมีปัญหา
ถามเบิ่งพี่น้อง แม่มาการยุ่งยากแม่ช่วงนี้นะพี่น้องแล้วก็เฮ็ดบ้านแล้วก็เฮ็ดบ้านเฮ็ดบ้านช่วงโควิดใช่ป่ะแล้วก็มันก็เลยหลายเรื่องหลายราวหลักบ่แล้วจักเทื่อ
ติดตามตอนแรกเลยพี่น้องไปแล้ว
นี่เขาใส่น็อต
น็อตก็ไปวัดเบิ่งอันนี้นะ
ขยันบ่ถึงตะกี้บ่ได้ยาวสำนี้
นี่นี่